นี่คือเรื่องราวของแฟนบอลที่ยอมไม่ได้หากใครมาแตะต้องทีมรัก มีปากพร้อมด่า มีร่างกายพร้อมปะทะ จนทำให้ต้องเจอกับจุดจบที่ไม่คาดคิด ใน Green Street Hooligans เขาคนนี้มีชื่อว่าแมตต์บัคเนอร์ เขาเป็นเด็กเรียนดี และมีอนาคตที่จะได้เป็นนักข่าวตามที่ได้ร่ำเรียนมา แต่เขากำลังจะโดนไล่ออกจากมหาลัย เพราะเขาโดนตรวจเจอว่ามียาผิดกฎหมาย ซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าหอพักของเขา ซึ่งจริงๆ แล้วมันเป็นของ roommate เพื่อนร่วมห้องที่เป็นลูกของนักการเมืองชื่อดัง ซึ่งถึงแมตต์จะบอกความจริงกับมหาลัยว่ายานั้นไม่ใช่ของเขา ก็คงไม่มีใครเชื่อ และเขาก็เป็นพวกไม่สู้คน เขาเลยต้องจำใจออกจากมหาลัย แมตต์ออกเดินทางจากประเทศอเมริกาไปประเทศอังกฤษ เพื่อไปหาแชนนอนพี่สาวของเขา เขาได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เธอฟัง พวกเขามาคุยกันต่อที่บ้านของแชนนอน ซึ่งมีลูกและสามีอยู่ที่นี่ สตีฟซึ่งเป็นสามีของแชนนอนก็ได้มาทักทายแมตต์ แต่แล้วก็มีเสียงเคาะประตูดังอึกกระทึกคึกโครม สตีฟไปเปิดประตูก็เจอพีทน้องชายของเขา พีทเป็นคนห่ามๆ เขาเป็นเหมือนแกะดำในครอบครัวที่แสนธรรมดา เขามาเพื่อขอยืมเงินพี่ชายตัวเอง เพราะเมื่อคืนเขาซัดกับแฟนบอลของทีมสเปอร์ และทำกระเป๋าตังค์หาย พีทตื้อสตีฟจนเขาต้องยอมในที่สุด แต่ก็ตั้งข้อแม้ว่าต้องพาแมทไปดูบอลด้วย โดยเขาจะฝากเงินไว้ที่แมท พีทต้องยอมตกลงแม้ว่าเขาจะไม่เต็มใจ แต่ก่อนที่แมทจะออกจากบ้าน สตีฟก็ย้ำว่าอย่าให้เงินกับพีทเด็ดขาด ระหว่างที่พีทกับแมทเดินไปด้วยกัน พีทก็เสนอว่าให้แมทแบ่งเงินให้เขาครึ่งหนึ่ง แล้วก็แยกย้ายกันไป แต่ให้ตายยังไงแมทก็ไม่ยอม พีทก็เลยคิดว่าเป็นไงเป็นกัน เขาจะลองสอนคนอเมริกันอย่างแมทให้รู้จักโลกของฟุตบอลอังกฤษ แต่แค่แมทเรียกฟุตบอลว่า soccer ตามสไตล์คนอเมริกัน แค่นี้ก็ผิดแล้ว จนทำให้พีทแทบคลั่ง ก่อนจะไปดูบอลพวกเขาก็ต้องมาก๊งกันก่อน พีทพาแมทมาที่ร้านประจำซึ่งมีเพื่อนๆของเขารออยู่ เขาแนะนำให้ทุกคนรู้จักแมทว่าเป็นคนในครอบครัว ทุกคนก็ดีกับแมทยกเว้นโบเวอร์ เขาไม่ชอบให้คนนอกเข้ากลุ่ม เขาแยกไปนั่งคนเดียวในขณะที่พีทแมทและทุกคนพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน หลังจากนั้นพวกเขาก็พากันไปดูบอล พวกเขาเป็นแฟนบอลของทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ด จบเกมนั้นเวสต์แฮมเป็นฝ่ายที่เอาชนะคู่แข่ง แต่ดังคำโบราณว่าเอาไว้ บอลแพ้คนไม่แพ้ แฟนบอลฝั่งคู่แข่งรอเซตหยอกพวกเขาอยู่ ซึ่งพวกของพีทก็พร้อมมีเรื่องอยู่แล้ว หลังจบเกมแมทขอตัวกลับก่อน พีทบอกให้เขาระวังตัว แมทแยกไปคนเดียวโดยไม่รู้เลยว่า แฟนบอลทีมคู่แข่ง จ้องจะเล่นเขาอยู่ เมื่อแมทเดินเข้าไปในซอยเปลี่ยว เขาก็โดนแฟนบอลคู่แข่งมาหาเรื่อง แต่แล้วพีทกับเพื่อนๆก็โผล่มาช่วยแมทเอาไว้ ซัดพวกมันจนสลบ แต่มีคนหนึ่งหนีรอดไปได้ พวกเขาวิ่งตามมันไปจนเจอ แต่มันมีพวกอีกเป็นโขยง แมทเห็นท่าไม่ดีมีคนน้อยกว่า ก็เลยบอกให้วิ่งหนี แต่พีทบอกว่าพวกเขาสู้อย่างเดียวไม่เคยคิดหนี แล้วพวกเขาก็เข้าไปลุยกับพวกมัน แมทที่ไม่เคยสู้กับใครมาก่อนในชีวิต ก็ใช้วิชามวยวัดเหวี่ยงหมัดเป็นพายุทอร์นาโด จนเข้าเป้าจนได้ พวกเขาสู้สุดใจ แต่ด้วยความที่คนน้อยกว่า ยังไงก็ไม่มีทางชนะ แต่แล้วโบเวอร์ก็พากำลังเสริมมาเติมของ ไล่ตะเพิดพวกนั้นจนหนีไป ทุกคนต่างก็ประหลาดใจและชื่นชมแมทที่ตัดสินใจอยู่สู้กับพวกเขา แล้วพวกเขาก็ไปดื่มกันต่อ เช้าวันต่อมาพีทอ่านหนังสือพิมพ์แล้วก็หงุดหงิดที่นักข่าวเขียนด่าแฟนบอลอย่างพวกเขาเรื่องทะเลาะวิวาท ขายเรื่องดราม่าแทนที่จะลงข่าวเรื่องฟุตบอล พีทและเพื่อนๆในกลุ่มก็เลยเกลียดนักข่าวเข้าไส้ พีทเล่าให้แมทฟังว่าที่อังกฤษแฟนบอลก็เหมือนเป็นหน้าเป็นตาให้กับแต่ละทีม เขายกตัวอย่างว่าอาร์เซนอลฟุตบอลเก่งแฟนบอลห่วย สเปอร์ฟุตบอลห่วย แฟนบอลก็ห่วย ทีมเวสต์แฮมที่พวกเขาเชียร์ผลงานฟุตบอลก็งั้นๆ แต่แฟนบอลเดนตายอย่างพวกเขาที่มีชื่อกลุ่มว่า Green Street Elite หรือ จี เอส อี เคยมีชื่อเสียงโด่งดังมาก ในยุคที่ก่อตั้งกลุ่มขึ้นมา หัวหน้าของพวกเขาสร้างวีรกรรมเอาไว้เยอะ ทั้งโหด ทั้งดิบ ทั้งเถื่อน แต่เขาลาวงการไปแล้ว ตอนนี้พีทเป็นหัวหน้ากลุ่ม ตั้งใจที่จะทำให้กลุ่มกลับมาโด่งดังอีกครั้ง พวกเขาไปที่บ้านของสตีฟและแชนนอน สตีฟเห็นสภาพของแมทแล้ว เขาก็ต่อว่าพีท พีทพยายามจะอธิบายว่าแมทโดนหาเรื่อง เขาก็เลยไปช่วย แต่พวกเขาก็ยังทะเลาะกันและรุนแรงขึ้น แมทพยายามจะห้ามสตีฟทำให้เขาจะโดนด้วยอีกคน พีทเลยพาตัวแมทออกมาให้ห่างสตีฟและออกจากบ้านไป พีทขอบคุณที่แมทพยายามช่วยเขา พวกเขาพูดคุยทำความรู้จักกัน แมทเล่าเรื่องที่เขาโดนไล่ออกให้พีทฟัง พีทก็ได้ถามว่าแมทเรียนอะไร แมทรู้ว่าพีทไม่ชอบนักข่าว เขาเลยโกหกและตอบไปว่าเรียนประวัติศาสตร์ หลังจากนั้นแมทก็ไปโกงกับคนในกลุ่ม จี เอส อี ตลอด ในวันที่เวสต์แฮมต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กลุ่ม จี เอส อี ก็เดินทางไปสนับสนุนทีมรัก มีคนที่ไปถึงที่นั่นแล้วโทรมาบอกพีทว่าแฟนบอลแมนยูมาดักรอพวกเขาที่สถานีรถไฟ พวกพีทก็เลยลงก่อนที่จะถึงที่หมาย แต่ก็ไม่รู้จะเดินทางไปต่อยังไง แมทเห็นรถส่งของเขาก็เลยได้ไอเดียที่จะตลบหลังพวกนั้น ในขณะที่แฟนบอลแมนยูรอจัดหนักกลุ่ม จี เอส อี ก็มีรถคันหนึ่งผ่านเข้ามา พวกนั้นก็ยอมให้รถผ่านเข้าไปได้ ซึ่งแมทได้จ้างคนขับรถให้พาพวกเขามาส่ง แฟนบอลแมนยูไม่ทันได้ตั้งตัว กลุ่ม จี เอส อี ก็ออกมาจากท้ายรถและเข้าไปซัดพวกนั้น ตำรวจได้เข้ามาจับคนทะเลาะวิวาท แต่กลุ่ม จี เอส อี ก็หนีรอดไปได้ ทิ้งให้แฟนบอลแมนยูโดนจับ ผลงานครั้งนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้กับแมท ซึ่งแม้แต่โบรเวอร์ที่เกลียดขี้หน้า ก็ยังต้องยอมรับในตัวเขา กลุ่ม จี เอส อี กลับมาโด่งดังอีกครั้ง ตัวแมทก็เป็นที่รู้จักของทุกคนว่าเป็นไอ้อเมริกันที่สร้างวีรกรรมเอาไว้ มีอยู่วันหนึ่งพ่อของแมทได้มาพูดคุยกับเขาเรื่องที่เขาโดนไล่ออกจากมหาลัย ซึ่งพ่อของเขาเป็นนักข่าว พ่อได้พาแมทไปคุยกับเพื่อนที่สำนักข่าวชื่อดัง เพื่อจะฝากเขาเข้าทำงานในอนาคต แต่คนในกลุ่ม จี เอส อี ก็บังเอิญไปเห็นเข้า และโทรเล่าให้โบเวอร์ฟัง ซึ่งก็อย่างที่พีทเคยบอกแมทไว้ พวกเขาเกลียดนักข่าวกันมาก โบเวอร์และคนอื่นๆ ก็ไปหาพีทบอกว่าแมทเป็นนักข่าวที่แฝงตัวมา และเขาก็เข้าไปค้นคอมของแมทจนเจอว่าแมทได้เขียนบันทึกเรื่องราวของเขากับ จี เอส อี ตลอดทุกวันตัดมาที่ด้านแชนนอนกับสตีฟพวกเขาได้พูดคุยกันจนสตีฟได้รู้ว่าแมทอยากเป็นนักข่าวและเคยเรียนเขียนข่าวมาก่อนเขาจึงรีบไปหาแมทที่กำลังสังสรรค์อยู่บอกให้แมทรีบไปบอกกับพีทเรื่องที่เขาเคยเรียนเขียนข่าวก่อนที่ทุกคนจะรู้ความจริงแล้วเกิดปัญหาขึ้นแต่แล้วก็มีคนเรียกสตีฟทุกคนก็นิ่งเงียบทางร้านก็ประกาศต้อนรับการกลับมาของสตีฟอดีตหัวหน้ากลุ่มผู้ก่อตั้ง จี เอส อี ทั้งร้านก็ยกแก้วเพื่อสรรเสริญเขาสร้างความประหลาดใจให้แมทแมทกับสตีฟก็ได้มานั่งคุยกันสตีฟเล่าให้ฟังว่าเขาเลิกยุ่งเกี่ยวกับ จี เอส อี ตั้งแต่เมื่อสิบปีที่แล้วในวันที่เวสต์แฮมเจอกับคู่อริมิลวอลในวันนั้นเวสต์แฮมแพ้พวกเขาถูกแฟนบอลมิลวอลหัวเราะเยาะและเขาทนไม่ได้เลยพากลุ่ม จี เอส อี ไปเอาคืนเหตุการณ์เริ่มชุลมุนและมันก็เลยเถิดทอมมี่หัวหน้ากลุ่มแฟนบอลมิลวอลมักจะพาลูกชายมาด้วยและเขาก็สูญเสียลูกชายไปในวันนั้นด้วยฝีมือของ จี เอส อี นั่นทำให้สตีฟไม่ไปดูการแข่งอีกเลยทิ้งเรื่องราวของกลุ่ม จี เอส อี ไว้เบื้องหลังเริ่มต้นชีวิตใหม่กับแชนนอนพี่สาวของแมทแต่ในตอนนั้นเองพีทก็มาลากคอแมทออกจากโต๊ะแล้วโบเวอร์ก็ซัดเขาจนร่วงลงไปนอนสตีฟก็มาห้ามไว้พีทบอกว่าแมทเป็นนักข่าวที่แฝงตัวมาแอบเขียนเรื่องของ จี เอส อี มาตลอดและยังมีคนเห็นว่าแมทเข้าไปที่สำนักข่าวแมทอธิบายว่าทุกคนกำลังเข้าใจผิดเขาแค่เขียนไดอารี่ส่วนตัวเก็บไว้และเขาไปที่สำนักข่าวเพราะเป็นที่ทำงานของพ่อเขาโบเวอร์จะใช้กำลังให้แมทหยุดแก้ตัวแต่พีทก็สั่งห้ามไม่ให้ทำร้ายพวกเดียวกันโบเวอร์ก็ฟ้องสตีฟที่เป็นอดีตหัวหน้ากลุ่มว่าพีทหลงเชื่อคนง่ายและอ่อนแอเกินกว่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม จี เอส อี แต่สตีฟบอกว่าตอนนี้พีทเป็นหัวหน้ากลุ่มทุกคนต้องตามเขา โบเวอร์ก็โมโหและเดินออกจากร้านไป เขาไปหาทอมมี่หัวหน้ากลุ่มแฟนบอลมิลวอลที่เคียดแค้นสตีฟและ จี เอส อี เข้าไส้โบเวอร์มาขอให้ทอมมี่ช่วยไปจัดการกับแมทไออเมริกันในกลุ่ม จี เอส อี ซึ่งตอนแรกทอมมี่ไม่สนใจจนกระทั่งโบเวอร์บอกว่าสตีฟก็อยู่กับแมทด้วยด้านพีทก็ขอให้สตีฟกลับมาเป็นหัวหน้ากลุ่มเพื่อรวมทุกคนเป็นหนึ่งเพราะตอนนี้กลุ่มกำลังแตกแยกในตอนนั้นเองพวกแฟนบอลมิลวอลก็พังร้านเข้ามาจุดไฟเผาทำให้ทุกอย่างชุลมุนไปหมดทอมมี่ก็ตรงดิ่งมาหาสตีฟสตีฟขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตบอกว่าตอนนี้เขามีครอบครัวและวางมือไปแล้วทอมมี่ก็ไม่สนใจเพราะสตีฟพาครอบครัวของเขาไปสตีฟพยายามต่อสู้และเอาตัวรอดทอมมี่เลยเอาขวดแก้วแตกทิ่มเข้าไปที่คอของสตีฟและสั่งให้พวกของเขาเดินทางกลับ พีทกับแมทก็มาเห็นว่าสตีฟเจ็บหนักมากพวกเขาก็รีบพาสตีฟไปโรงพยาบาลทำให้เขารอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดพีทก็ได้บอกกับแมทถึงอาการพี่ชายของเขาและก็สังเกตเห็นว่าโบเวอร์นั่งรู้สึกผิดและเศร้าเสียใจนั่นทำให้พีทรู้ทันทีว่าโบเวอร์คือต้นเหตุที่ทำให้ทอมมี่บุกมาทำร้ายพี่ของเขา เขาเลยตัดขาดกับโบเวอร์ พีทได้สั่งให้คนของเขาไปบอกกับทอมมี่ว่าเขาต้องการล้างตาเพราะเขาจะปิดฉากเรื่องนี้อย่างถาวรแชนนอนมาเยี่ยมสตีฟและบอกว่าเธอจะกลับอเมริกาเพื่อความปลอดภัยของเธอกับลูก เธอกลับมาเก็บกระเป๋าแมทกับพีทก็มาเห็นเข้าแมทต่อว่าแชนนอนแต่พีทก็บอกว่าเธอทำถูกแล้วและเขาก็ไล่ให้แมทกลับอเมริกาไปด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวแมทเอง เช้าวันต่อมากลุ่ม จี เอส อี ก็เตรียมที่จะไปเจอกับพวกทอมมี่ซึ่งแมทก็ตามไปด้วยแมทคิดว่าเขาต้องมาช่วยสู้เพื่อให้ครอบครัวของเขาที่รวมถึงสตีฟและพีทได้อยู่อย่างปลอดภัยแชนนอนเห็นว่าน้องชายไม่อยู่บ้านเธอก็เลยขับรถออกตามหา เมื่อกลุ่ม จี เอส อี เจอกับกลุ่มของทอมมี่พวกเขาก็ซัดกันอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ทอมมี่ที่มีอาวุธมาใช้กับพีททำให้พีทเสียท่าแต่แล้วโบเวอร์ก็มาช่วยพีทเอาไว้ แมทเข้ามาดูพีทเพราะเขาเจ็บหนักมาก แล้วแชนนอนก็ขับรถมาเจอแมทแมทเลยจะพาพีทไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อทอมมี่เห็นเมียของคนที่เขาแค้นที่สุดเขาก็ส่งคนไปทำร้ายเธอ แมทรีบเข้าไปช่วยแต่ก็สู้ไม่ไหว พีทเลยสั่งให้โบเวอร์พาครอบครัวของเขาออกไปจากที่นี่โบเวอร์ก็เข้าไปช่วยแมทแต่ทอมมี่ก็กำลังเดินตรงดิ่งไปหาพวกเขาพีทก็เลยพูดเพื่อถ่วงเวลาบอกว่าที่ทอมมี่เสียลูกไปเป็นความผิดของตัวทอมมี่ที่เป็นพ่อแต่ไม่ยอมปกป้องลูกกลับพามาในที่ที่อันตรายแบบนี้ทอมมี่ก็โมโหมากต่อยพีทไม่หยุดจนต้องมีคนมาห้ามโบเวอร์ก็รีบเข้าไปดูพีทแต่มันก็สายไปแล้ว พีทสิ้นลมหายใจลงตรงนั้น สตีฟได้รู้ข่าวเรื่องการจากไปของน้องชายมันก็ทรมานหัวใจของคนเป็นพี่จนเกินกว่าเขาจะรับไหว แมททำได้แค่พาแชนนอนออกไปจากที่นั่นโดยที่รู้ว่าคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาได้จากไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นานที่อเมริกาอดีต roommate ที่ทำให้แมทโดนไล่ออกจากมหาลัยกำลังจะเรียนจบและมีหน้าที่การงานที่รุ่งโรจน์แมทก็ได้มาหาและของานทำเพื่อชดเชยในสิ่งที่เขาเคยรับผิดแทนจนโดนไล่ออกเจ้านั่นก็ตอบตกลงแบบส่งๆโดยหารู้ไม่ว่าแมทแอบอัดเสียงเอาไว้ ซึ่งเจ้าตัวได้ยอมรับทุกอย่างเป็นหลักฐานที่สามารถเอาไปแก้ต่างกับมหาลัย แมทจะได้กลับเข้าไปเรียนอีกครั้งในตอนนั้นเองแมทก็กำลังจะโดนแย่งเอาที่อัดเสียงไปเขาเลยกะจะซัดมันให้หน้าหงาย แต่ก็แค่ขู่เขาเดินออกมาจากที่นั่นและพร้อมเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งแมทได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงที่แลกมาด้วยชีวิตของพีท ชีวิตที่คิดเคียดแค้นไม่มีวันเป็นสุข และความรุนแรงไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการใช้กำลังมีแต่จะทำให้ทุกอย่างแย่ลง คิดเห็นยังไงกันบ้างช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ENJOYSPOILER สวัสดีครับ